ไม่ไหวแล้วค่ะ กลับบ้านดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้โอโอ๋โนฮาวนะคะจะพาทุกคนออกมาชมอากาศข้างนอกนะคะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ มาดูนะคะข้างนอกนะคะ เป็นยังไงสดชื่นแค่ไหนนะคะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยจ้า
ตอนนี้นะคะคือฝนเริ่มตกปรอยๆนะคะ เราใส่นี่ค่ะแจ็คเก็ตกันฝนเรียบร้อยนะคะ เรากันไว้ก่อนนะคะ เนี่ยแล้วก็วิวข้างหลังนี้จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบๆเดินไปนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ
เดินผ่านดอกไม้ไม่ได้เลยนะคะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ เราเดินมาถึงสะพานตรงนี้นะคะ จะมีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ เพราะว่าข้างๆนี้จะเป็นสุสานนะคะ สวยงามนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ถ้าใครที่มาสร้างบ้านอยู่ริมน้ำแบบนี้นะคะ แต่เสียดายตรงนี้คือจะติดสุสานนะคะ เส้นทางนี้เราจะเดินผ่านไปยังจุดตรวจโคโรนานะคะ นี่ค่ะตรงซ้ายมือนี้นะคะ จะมีลูกศรชี้เข้าไป แต่จะใช้ในกรณีที่เราขับรถเข้าไปตรวจเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามทางเหมือนน้องหมาไปเลยจ้า เนี่ยน่ารักนะคะ เม็ดฝนเริ่มลงมาถี่มากเลยนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าฝนจะเริ่มตกแรงขึ้นนะคะ แต่เราก็ยังคงเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเลยนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มแรงแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ กลับบ้านดีกว่านะคะ
นี่นะคะ แขนเสื้อเปียกไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเสื้อตัวนี้กันฝนได้ดีนะคะ วันนี้เราไม่ได้ใช้ร่มนะคะ ก็จะเปียกแบบนี้ค่ะ ผมก็จะเปียกนิดนึงนะคะ แต่เราไม่ซีเรียสค่ะ ต้นไม้บริเวณนี้คือเขียวชอุ่มสวยมากเลยค่ะ ออกมาสูดอากาศสดชื่นแบบนี้ทำให้อารมณ์ดีมากเลยนะคะ มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ จะกลัวฝนมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่เจอฝนก็จะพกร่มตลอดเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เราเคยชินนะคะ กับคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยชอบพกร่มนะคะ เขาจะใส่แค่แจ็คเก็ตกันฝนตัวเดียวนะคะ จะใช้ร่มในกรณีที่ฝนตกหนักแค่นั้นนะคะ เราก็เลยกลายเป็นความเคยชินนะคะ ยกเว้นแต่กรณีที่เราจะไปทำธุระนะคะ ที่เราไม่ต้องการจะเปียกฝนหรือไม่อยากให้ผมเราเปียกนะคะ โอก็จะใช้ร่มค่ะ แต่ถ้าเรามาเดินเล่นแบบนี้นะคะ เสื้อกันฝนดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผ้าพันคอกันความเย็นนิดนึงนะคะ ก็เดินชิวๆได้เลยค่ะ
ตอนนี้โอก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ สภาพก็คือเหมือนลูกหมาตกน้ำนะ เดี๋ยวขอตัวไปจัดการตัวเองก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย